ฝากเงินไว้กับธนาคาร 35,000 บาทเป็นเวลา1ปีอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 1.25 ต่อปีคิดดอกเบี้ยทบต้นทุก6เดือน และถูกหักภาษีดอกเบี้ย 15% ขีดคำว่าขีดสว่างขีดเส้นใต้คำว่าภาษีดอกเบี้ย 15% น้องครับ เรื่องดอกเบี้ยของป .6 กับม .2 ต่างกันที่ม .2 มีคิดหักภาษีดอกเบี้ย 15% ม.6 ไม่มีคิดม.2 ยากกว่าป.6 ตรงที่ว่า มีคิดหักภาษีดอกเบี้ย เข้าใจยังว่าทำไมเราต้องเรียนเพราะจริงๆแล้วเขาหักภาษีดอกเบี้ย ดอกเบี้ยที่น้องคิดว่าได้จริงๆน้องไม่ได้แค่นั้นนะน้องต้องถูกหักภาษี เพื่อเอาไปบำรุง สาธารณประโยชน์ <laughs> ไม่ใช่สาธารณประโยชน์นะ รัฐบาลแล้วก็ผู้บริหารก็เอาไป สร้าง อะไรเยอะแยะมากมายก็แล้วแต่สร้างถนนสร้างเสาไฟฟ้า พร้อมยัง JUM
ไม่ จำทุกวันเลย
น้องครับ น้องครับ ลึกลงเท่าไรก็ยิ่งมืดมน JUM จำครับ เรื่องจดลงไปนะเรื่องภาษีดอกเบี้ย ต้องคิด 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 ดอกเบี้ยที่ได้จริงก่อน ต้องคิดดอกเบี้ย ที่ได้จริงก่อน น้องๆครับอะไรคือคิดดอกเบี้ยที่ได้จริง คือหักภาษีไปแล้วฟัง หักภาษีดอกเบี้ย 15% หมายถึง ถ้าอัตราดอกเบี้ย100จะถูกหัก15จะได้จริงเพียง85 100ลบด้วย15ได้85ฟังใหม่ ถูกหักภาษีดอกเบี้ย 15% หมายถึง น้องครับ ทุกอย่างทุกเสียงในห้องนี้เนี่ยมันจะถูกบันทึกเป็นตำนานของ YouTube นะครับ พี่ไม่ได้พูดเล่นนะครับน้องหลายคนคงจะรู้นะครับ ว่าคลิปมันจะอยู่ใน YouTube ถ้าน้องไม่เชื่อน้องไปดูครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงหัวเราะอันน่าเกลียดน่ากลัว มันก็จะถูกจารึกลงไปใน โลกใบนี้นะครับ วันหนึ่งร่างกายของพี่เน่าเปื่อยไปแต่คลิปของพี่ก็ยังอยู่ใน YouTube นะครับ เสียงหัวเราะอันน่าเกลียดน่ากลัวของน้องๆยศ ก็จะอยู่ในนั้นแล้วครับ
krubank
น้องๆหลายคนอาจจะยังไม่เชื่อพี่เพราะยังไม่เคยเข้าไปดู
krubank
น้องๆเข้าไปดูแล้วน้องจะเห็นครับ
เขียนเรื่องอะไรอ่ะ
เขียนเรื่องอะไรแปลว่า
YouTube มันหัวข้อ
เอาน้อง เขียนว่าคณิตศาสตร์ครูพี่แบงค์ครับแล้วมันจะผุดขึ้นมาเต็มเลย เต็มเลยครับน้องปุ๊บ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 เจอพี่แยกล่างเป็นร้อยล่างเลย ลองเข้าไปดูครับน้อง ต้องคิดดอกเบี้ยที่ได้จริงก่อน คำว่าคิดดอกเบี้ยที่ได้จริงก่อนเป็นอย่างไรน้องๆครับ น้องๆครับ คือคำว่าหักภาษี 15% หมายถึง ดอกเบี้ย100หัก15ได้จริงเท่าไหร่นะ เอาใหม่เอาใหม่ดอกเบี้ย100หัก15ได้จริง สมมุติให้ได้จริง x ได้จริง สมมุติว่าได้จริง x สมมุติว่าได้จริง x สมมุติว่าได้จริง x น้องครับ เราจะได้จริง85แต่สิ่งที่โจทย์ข้อนี้บอกมาคืออัตราดอกเบี้ย อัตราดอกเบี้ย100เราจะได้จริงเพียง85แต่อัตราดอกเบี้ยที่เขาบอกมาไม่ใช่100ครับเป็นแค่ 1.25 ครับ น้อยมาก ได้จริง85ถ้าธนาคารบอกว่าได้ดอกเบี้ย100แต่ธนาคารบอกน้องว่าได้ดอกเบี้ย 1.25 ต่อปี นี่คือดอกเบี้ย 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 น้องๆครับพร้อม x เท่ากับ85ส่วน100คูณด้วย 1.25 เอาช่วยพี่คิดเลขหน่อย ช่วยคิดเลขหน่อยเอา85คูณ 1.25 เราหารด้วย100มันจะง่าย อีก5นาทีครับ นิดเดียวนิดเดียวไหวนะอีก5นาที ไม่ไหวแล้วหรอทำไมอะครับเหนื่อยเหรอนอนดึกไหม
เหนื่อยแล้ว
ดึกเหรอ1.25คูณ85
ร้องเพลง
ร้องเพลง
เพลงผีเพลง
เตรียมตัว คูณเลขคูณเลข คูณเลขคูณเลข น้องครับ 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 ทศนิยม2ตำแหน่ง จะกลายเป็น 106.25 แต่เราต้องหารด้วย100อีกทีหนึ่ง ตำแหน่งทศนิยมจึงเพิ่มอีก2ตำแหน่ง รวมทั้งสิ้นเป็น4ตำแหน่ง กลายเป็น x เท่ากับ 1.0625 น้องๆครับธนาคารบอกว่าเราได้ดอกเบี้ยร้อยละ 1.25 ต่อปี แต่จริงๆแล้วเราจะได้ดอกเบี้ยเพียง 1.0625 ต่อปี ความมันยังไม่จบครับ เพราะว่า 1.0625 ต่อปีนั้น คือถ้าเราฝาก100 บาท นะครับ โอเค เนยบอกว่าเนยไม่โดนเรียกเนยน้อยใจอ้าวเนย เอาโอเค อย่าน้อยใจครับเนย โอเคเนยเดี๋ยวพี่ให้ออก channel krubank ดีกว่า มาเต้น น้องช่วงนี้เพื่อนพี่นิยมมากเลย ทำบุญ ไถ่ชีวิตโค แต่เพื่อนพี่มันไถ่ชีวิตโคโยตี้เนาะ งง น้องพี่ยังงงกับมุกพี่เองเลย น้องครับ 1.0625 ครับน้องนี่คืออะไรครับดอกเบี้ยต่อปีครับแต่โจทย์ข้อนี้เนี่ย เขาคิดดอกเบี้ยทบต้นทุก6 เดือน6 เดือนคือครึ่งหนึ่งของ1 ปีขอโทษน้ำลายชูด เตรียมตัวครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดอกเบี้ยจะเป็น เท่าไหร่ น้องจะต้องเอาไปหารด้วย2นะครับ 1.0625 หารด้วย2จะได้กลับบ้านละ อยากกลับบ้านหรือยัง สุดท้ายแล้วครับน้อง 0.53 นะครับแล้วก็อะไร แล้วก็125โอ้โหตัวเลขโหดมาก ดอกเบี้ย 0.53125% ต่อปี ไม่ใช่ต่อปีละต่อ6 เดือนน้องครับพี่ขอเบรกไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาสอนต่อเพราะมันยังอีกยาวมากน้อง เจอกันพรุ่งนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับ